เราประนามเขาเหรอ อันนี้สีนวล อันนี้แม่แกะ อันนี้แม่แม่เหลือง อันนี้แม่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 เขาวง อันนี้แม่ปอง อันอันนี้แม่คามค่ะ จำได้หมดเลย
อ๋อ
อันนู้นแม่สวยแม่สวยอยู่นู่น
อืม
แล้วก็มีแม่หลอดเพิ่งคลอดลูกค่ะ ลูกลูกที่เกิดเกิดกับ พ่อโกโก้ แล้วก็แม่พันธุ์ที่อยู่ในฟาร์มทั้งหมด ทั้งหมดสิบแปดตัวค่ะ
อ๋อ อืม
ก็จะเป็นรุ่นรุ่นนี้ทั้งหมดเลย
ถ้าวัวที่อยู่ในคอกเนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัวคะพี่
ทั้งหมดสี่สิบตัวค่ะ
พี่พอจะจำชื่อได้บ้างไหม
จำได้ค่ะจำได้อ่า
ลอง
เอารุ่นลูกเนาะก็ลูกมันก็มีเพิ่มพูน เพิ่มทรัพย์ ต่อเติม แล้วก็มานีกำไล เต้าแต้มอ่าแล้วก็มีเจ้าเงาะ มีก้งเก้ง มีเจ้ายักษ์ แล้วก็ มีสายฝน แล้วก็สายทาน ก็เยอะค่ะ มี ห่าน มีสีนวล มีชัยนาท
แต่จำได้หมดทุกตัวเนาะ
จำได้หมดทุกตัวค่ะ มีโกโก้ มีเจ้าแก้ว
โอ
มีไอ้ป่อ้ง มีมีมีทุกตัว
ซื้อมาจากไหนบ้างอะพี่
ตอนนี้ก็ มี ซื้อหลักๆก็ตามพ่อค้าบ้างตามบ้านคนบ้างแล้ว
อืม
และที่ที่ที่เกิดในคอกทั้งหมดสิบแปดตัวนี่ลูกๆเขานี่จำได้หมด
อันนี้เลี้ยงไว้ขายหรือเลี้ยงไว้เพาะหรือยังไงอะ
ก็เลี้ยงไว้ เป็นต้นน้ำอะค่ะ ก็จะขายลูก
อืม
ออกไปบ้างหรือ หรือก็ ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆค่ะ
อืมตัวโปรดเลยที่พี่ชอบเนี่ยของพี่เลย
ตัวโปรดเหรอ เจ้าหย้วยค่ะ
เจ้าย้วยนี่มีอายุยังไงคะ
เจ้าหย้วยคือ มีอายุประมาณหกเดือนแล้วค่ะเจ้าหย้วย
อืมเป็นลูกของ
เป็นลูกของ อ่าแม่สวยค่ะ
อืม
กับพ่อโกโก้